SUMNAKSOOYรีวิวฉาบวันนี้เราจะมารีวิวฉาบ Aisen เสียงดีคุ้มราคา เราจะเริ่มจากที่สเปรด Crash 16 นิ้ว Crash 17 นิ้ว Crash 18 นิ้ว Crash 19 นิ้ว Crash รุ่น Fast 18 19 และ 17 China 16 นิ้ว China 18 นิ้ว มาทดลองเสียงกันได้ที่ SUMNAKSOOY รีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยเสียงดีเกินราคาแน่นอน ฉาบยี่ห้ออื่นก็ยังมีจำหน่ายเช่นเคย สวัสดีครับผม